ของหนึ่งล้านน้อยฝรั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมเก้าซี่พารวยนะครับเมื่อนี้มาตามปู่ขาวฝั่งโขงนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ มาตามชุดสามตัวเด็ดนะครับ ส่วนที่เป็นตัวใดพี่น้องก็เขามาฟังมาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเขามาแล้วก็อย่าลืม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับที่สำคัญก็ฝากกดติดตามให้นำครับถ้าว่าท่านได้กดติดตามนะครับ เมื่อนี้ปู่ขาวฝั่งโขงเพิ่นได้มาแล้วสันครับได้ยินเสียงแววๆหนึ่งหัน ชุดสามตัวเด็ดนะครับ เขามาฟังกันเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ไม่แห้งจากอายไม่คักละ
คันได้ไม่มาบัดที
แห้งจาก
บ่เว้าซื่อๆ
เก่าเรือน
อายคัก
บ่ปู่
หมดดิ
มันแห้งจักสิยุกยิงยิกหยังแน่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
ปู
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้มือนี่ปูกับสมาร์ทคือเก่าเนาะ
อืม
โอ้อยากได้แต่หนวดปูนแล้วเว้ย จักน้อยนี่ ตั้งแต่หนวดนี่จักน้อยกับนกสิมาอยู่ได้ต่อไปนี่ระวังนกไอ้ นกกระจอกเด้อปูเอ้ย
นกกระจับนกกระจับ
นกกระจับ ระวังแต่นกกระจับมันละ อ่ามือนี้เฮาก็มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
อืม
เอ้า แม่นหยังปู่
ปู
ฮะ
แม่นหยัง
เอา
หืม
หั่งนกนี่
ห้างนกบ่ปู
นั่น
นั่งนกขอดบ่ปู่
โอ้
หั่งนกกันอิหยังบุหั่งนกขอดก็มี
เห็นบ่มาอยู่น้ำปูฤาษีบ่บาดนี้ห้างนก
โอ้เห็นแล้วเคยเห็นแล้วนกอันนี้
นั่งนกขอด มีมีอันอิหยังก็
ที่เขาหลง
เที่ยวเขาหลงความ
เห็นบ่ที่เขาหลงสีดำ
โอ้มีเขี้ยเขาหลงพร้อมเหมือนเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เอาแม่ สีดำซุ่มตัวผู้มันที่เขาหลง
อืม ตัว ของตัวผู้ สีดำ
ตัวผู้มันสีดำที่เขาหลง
ที่เฮาไปเก็บนั่นตัวเมียดิ
ตัวสีแดงเป็นตัวเมียบ่ปู
อืม
ตัวผู้ตัวแม่
โอ้มันเอาเขี้ยเขาหลงมาเฮ็ด
แต่ว่าห้างนั้นนี่ค่อยมีแต่เขี้ยเขาหลงหลาย
ปูไปพ่ออยู่ใจคือได้ดีได้
อยู่ดงพุ่นแหล้ว
อืม
นกขอด
อันนี้เป็นแค่
นกกางเขนน่ะนะ
นกกางเขนบ่
เขาลงอีหลี
บ่แม่นนกขอดเด้อ
แม่น
นก
โอ้
นก
กางเขนนก
นกนกกางเขน
กางเขน
กางเขนนี่ห้างแบบนี้
ทางนี้หน่อยจังซี่
นี่แล้ว
คือจังอันอยู่บ้านล่ะ
คันนกขอด
นี่ห้างนกขอด
นกขอดเป็นตะและหน่อยๆเนาะ
อัน
นี่เด้
อืมเห็นบ่นะบัดนี้
แค่เขาลงตัวเมียก็มีตัวผู้ก็มีนั่น
นี่ห้างนกขอด
อืม
เอานั่นเห็นบ่
อืม
อืม
นี่ตั้งแต่อันจริงมงคลตัวนี้
เพราะว่าอันนั้นเห็นมันนั่นที่เขาหลงมันนั่น เอามาเฮ็ดหลายก็เลยได้เอามา
เลยๆออกมา
ปูก็เลยเอามา
แม่น
นี่เด้ตัวเมียก็มีตัวผู้
ตัวเมียตัวผู้มีสุดอัน
โอ้ยอยู่ในชุดเดียวกันเลยนี่
อยู่ในดงเด้
นี่ นั่นแค่ให้เพิ่นเบิ่งในปู ไปพ่ออยู่ในดงแม่นบ่
แม่น
ปาด คันบ่อีหลีบ่มีผู้เห็นบ่มีผู้ใดดิเนาะปู่
มันบ่ค่อยเห็นนั่นซุมันแบบมีเขี้ยวเขาหลง
จ้ะ
อืมมันเอาแค่เขาหลงมาเฮ็ดร่างมันครับ
มัน
ทำรังด้วย
มันสิมีตัวผู้ตัวแม่อยู่ในนี้เบิด
มันเป็น
อืม
เถาไม้นะครับ
แม่นมี มีตัวผู้ตัวแม่พร้อม
มันเฮ็ดไว้บ่ให้คนนั่นเห็นรังมันเด้
ครับ เอา
จ้ะ
ปูเอาไว้ก้อนบานตัวนั้น
ถ้าพนันนั้นเขียนอยู่
แต่ปานนั้นยังเห็นเห็นจังหวะมันนั่นออกจา
บานนั้นปู
ออกแล้ว
กรังแล้ว
โอ้ตอนมันบินออกจากห้างแล้ว
ลูกมันใหญ่แล้ว
ตอนมันออกจากรัง
แต่เราไม่ลูกอยู่นี่คนบ่อาจจะเห็นมองเห็นได้
เออ หันหันมันมีลูกอยู่หั่นคนสิบ่เห็น
ครับ
ตอนมันมีเขี้ยเด้
ครับ
มันสิอั่นไปลี้อยู่
มัน เฮ็ดให้บ่ให้คนเห็นคนนั่น
ครับ
จ้ะ
เอาบัดนี้เฮามา เข้าสู่
เขาเลี้ยงเล่าครับ
เรื่องราวของเฮาเนาะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะปู่ บัดนี้อยากถามว่าปู่ฝันไปครับ โค้งสุดท้าย
มันนั่น มันก็บ่ได้ฝันดอก แต่ว่ามันนั่น เบิ่งในมือมันผัดขึ้นอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่ง
จากสามเจ็ดมันมาเป็นอั่น สี่สามเจ็ดบ่
สี่สามเจ็ด
แม่น
เห็นเห็นอยู่
แต่ก่อนแปดสามเจ็ด
บ่แต่ก่อนมันนั่นเลขกัน สองตัวเท่านี้บ่แม่นบ่
มานี่เห็นอยู่มือคือเก่าบ่ปู
ก็อยู่มือ
ครับ ตัวเพิ่มก็ได้
ตัวเพิ่มแต่กี้ตั้งแต่ต่องวดบ่นั่นบอกกัน ที่ว่าสามเจ็ดบ่สามเจ็ดคู่เดียว
ครับ
บัดนี้มันมาเพิ่ม สี่ สี่สามเจ็ด
ตัวหลักร้อยมาเพิ่ม
แม่นสี่สามเจ็ดกับสงสัยมันสิขึ้นมันสิลงนี่แม่นอั่นห้านี่ล่ะ
แม่นบ่ จ้ะ
ห้าสามเจ็ดหนึ่ง สี่สามเจ็ดกับห้าสามเจ็ด
อ๋อสี่กับหาใส่
แม่นบ่
แม่น
ครับ
เออ เอาสี่กับหาใส่
สี่กับหาเป็นหลักร้อย
ถ้าเลขสองตัวมันมาเพิ่มก็ ซุมมันทั้งหน้ามันนี่ละซุมมัน สี่สามสามสี่กับอั่น ห้าเจ็ดเจ็ดห้าบ่
จ้ะ เพิ่มสองตัวตัวทั้งหน้า สี่สาม กับหาเจ็ดบ่ปู
แม่น
เอามาพี่จ้ะ
ที่จริงแล้วมันก็เป็นอั่น สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเท่านั้น พอรวมกัน
สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ด คันร่วมๆกันสิมีเท่านั้นเนาะปู
แต่ว่าหันหนีจากเจ็ดนี่มันสามสี่สี่สามเท่านั้น แต่มันหนีจากเจ็ดนี่
อืม
ตอนนี้จากเจ็ดสิเป็นสามสี่สี่สามเจ้าปู
แม่น
ปากน้อยก็ได้
คิดว่าถ้ามันหนีจากเจ็ดมันสิมาหา สี่สามสามสี่เท่านั้น
ลักร้อยตัวใดกับปูวงหนึ่งหัน
มีสี่กับห้า
สี่กับห้า เอาเพิ่มเพิ่มให้เรา
สี่สาม กับห้าเจ็ด
แม่น
สี่สามกับห้าเจ็ด เพิ่มเนาะ
สามเจ็ดสี่เจ็ดไปงั้นแหละ มีเอาว่ามันเป็นเลขสามคู่ซึ่งติดเจ็ด
สี่สามสี่เจ็ด ห้าสามห้าเจ็ด เอาอยู่ในนี้แล้วเนาะ
เพราะว่ามันสิอยู่ในบริเวณนั้น คิดว่ามันสิ
สี่สามเจ็ด
สิแม่นอยู่ที่คิดว่ามันนั่นนั่นน่ะ
ห้าสามเจ็ด
มันสิอยู่ในไพ่เลขสามตัวนั่นล่ะ
ครับ
คิดว่าสิแม่นติปู
แต่ว่าจักจับถือบ่ถือเท่านั้นแต่มันต้องหันเฮาเอาเบิดมันอาจสิได้ แต่ว่ามันนั่นเพิ่นมามั่นใจอันสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ล่ะ อันโตเข้ามัน
มั่นใจสามเจ็ดบ่พวก
สามเจ็ดเจ็ดสามที่มั่นใจ
ตัวหนูเขียนแบบใดให้เขียนคือกัน
สี่สามเจ็ดห้าสามเจ็ด
แม่น
<coughs> ผมบ่ขยายหมด สี่สามเจ็ดห้าสามเจ็ด
อืม สี่สามเจ็ดห้าสามเจ็ด
สี่เจ็ด
เพราะว่ามันที่แน่มันก็มันนั่น ตั้งแต่ตัวต้องงวดพุ่นล่ะ
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ขีดหน้านะ น่าจะเป็นเลขชุดเดียวกันแน่
สี่เจ็ดอีกบ่
ครับ
ครบแล้วบัด เดี๋ยว โอ้ย เน้นตัวใดฮึปู
เพื่อนตัวเน้นมันมีแต่สามเจ็ด
สามเจ็ด
เน้นตัวเก่ามันบ่ปวด
เน้นตัวเก่า สามเจ็ดเจ็ดสามเท่านั้น
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ปูมักสามเจ็ดมาปู
แม่น
ตัวเก่า เพราะว่ามาเพิ่มหลักร้อย
มัก มันเพิ่มหลักร้อยมันเลยเป็นหลายตัวซื่อ
จ้ะ
อืม
เอาให้ปู่ขาวเบิ่งตัวเลขตัวเอาไปได้
ครับ
ไปนี่ เด่น
เอาน้ำมันแม่ก็ได้น้ำสกไส้ก็ได้
เป็นต้องย้ายเป็นอันนี้เขียนให้แล้วอยู่
อืม
อืม
ปูเบิ่ง
เบิ่งดูปูแม่นบ่
สี่สามเจ็ดห้าสามเจ็ด นะครับ
แม่นบ่ปู ฮึฮึขาดตัวใด
พี่น้องไปขยายเอาเด้อนะครับ
แม่นอยู่
เอาแคปหน้าจอเด้อ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับ
เตรียม
ปู่ขาวฝั่งโขง แคปไปแล้วเอาไปขยายเบิ่งเอาครับ
ปูมั่นใจเจ็ดสามสามเจ็ดตัวเห็นมือแรกเนาะปู
แม่น
เห็นชัดบ่ปู
เออแต่ว่ามันสัตว์ขึ้น
มือนั่น
ชัดเจนอยู่นะครับเนาะสามเจ็ด
เออสัตว์จนมันรู้จักตัวเลขพู้นแหล้ว
มือนั่นซะ
ครับ
ชาติเตือนของจักตัวเลขติปู
แม่น
อ๋อ
จนมั่นใจเนาะปูเนาะ
จนมั่นใจว่าสามเจ็ดเจ็ดสามพู้นแหล้ว
ครับ เลขสามตัวนี่ปูชอบที่สุดตัวใดครับ
มันก็สิแม่นนั่น ห้าสามเจ็ดนี่
ห้าสามเจ็ดตัวชอบ
แม่น
นะพวกพวกแยกตั้งจังนั้นนะครับครับ พี่น้องครับแป๊บหนึ่ง
โอ้ยยุ่ง
มันออกจากห้าแล้วมันเป็นสี่เท่านั้น
จ้า
ออกจากหาก็เป็นซี่ว่าสันปูนสิออกจังไดเนาะปูสะกดไว้เหรอ อยู่สั่งมั่งแล้วเนาะ
ติ่งมาได้แล้ว
ติงบ่ได้แล้ว
ห้าสามเจ็ดแม่นบอกตัว
อืม
สามตัวชอบตัวใดก็ปู
ห้าสามเจ็ด
ปูเอามาแคปนะเอาเอาเอามาขีดเส้นใต้นี่ปู
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด ทีนี้เนี่ยคือสามเจ็ดเจ็ดสาม มันใจจักเปอร์เซ็นต์ปู
เมื่อก็มันใจ เตือบพุ่นละ
เติบ
หลายเติบนะปูเนาะ
หลายเตือบก็ว่าบ่รู้จักเปอร์เซ็นต์
ปูหูจักเปอร์เซ็นต์มาสั่น
ปู
บ่
ถ้าคะแนนเตรียมสิบปูให้จักคะแนนครับ
โอ้ยให้ก็สิบ่ให้แปดให้เก้าพุ่นบ่
อืม
แสดงว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
แม่น
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อครับท่านผู้ชมครับ เอาก็ขอบคุณปู่ขาวครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อครับ
ขอบคุณปูนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
คร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
ะ
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุก ๆ ท่านนะครับ
ขอบคุณเอฟ
ขอบ
จ้าเลย
ยุ่งบอกกัด
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณ
บ่ใครกัด
มันบ่มีแนวตอมแมงวันก็บ่มีมื้อนี้
พี่น้องเอฟ ซีเด้อครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
เที่ยแมงวันสิจ่อไปจ่อมาแล้วตบหน้าตบหลังอย่างนั้นแหล้ว
เข้าไปเข้ามา